สวัสดีนะทุกท่าน เราก็มาเดินตลาด แบบเชอะแฉะมากเลย
ได้อะไรกิน
ยังเลยเพิ่งมา หลังจากฝนหยุดตกก็มาตลาดแบบ โอ้โห ทางเดิน ทุกท่านเสี่ยงหัวแตกมากเลย โอ้ไปปู้ไฮเยนะฮะ
อืม
ไม่น่ะ โอ้กูไปไปปู้ ทักทายเพื่อนรุ่นเดียวกัน เห็นมันตัวใหญ่ๆก็เลยว่าถามว่ามันมันท้องหรือเปล่า มันบอกมันไม่ได้ท้องมันอ้วนเหรอ ไม่น่าทักเลยแบบนี้ ทักแล้วไม่กล้าคุยด้วยกันเลย เสียหมด อย่าไปทักว่าใครอ้วนนะทุกท่านมันไม่ดีนะ แต่ว่าผมทักไปแล้ว อ่ะเราก็เดินตลาดนะทุกท่าน ซึ่งผมก็ยังไม่รู้ว่าจะกินอะไร โอ้โห
โอ้ยจะไหนเลย
อ้าวสวัสดีครับผม
จ้า อามันบอกเนี่ยคอยรถ
ฮะ
มือมือเบิ้งบัดเดือมบัดห้าไล่
เอาอามบอกเลขถูกบ่
บ่แล้ว
ฮะ
บ่ถือ
บ่ถูกบ่
เออเฮ็ดจังไดดอกบัดนั้นมือบอกเลขนี่เนาะ
เออ เออ
โอ้บอกออกคักว่ะ
ว่าออกกระคักดิ สุดท้าย บ่ได้บ่ได้เลย
บ่แล้ว
บ่ใกล้เลยบ่ เออ เอา งวดหน้าเอาไหม
ตอนฟังแล้วก็ฟังอยู่ว่าหานี่มือสิซื้อไล่ไปหาก้อนเมื่อย ตามที่พ่อ
เออ เอางวดหน้าเอาไหม เออ เอา เพิ่นบอกว่าอาร์มบอกเลขเกือบถึกอันนี้ เอฟ ซี ตัวยงของเราเลยนะท่าน มันดูให้ตลอดเลย โอ้โห คนเยอะเลย แต่ว่าเสียดายมันแฉะไปหน่อยนึงเนาะ นี่มีโอกาสเดินลื่นหัวแตกนั่นได้พี่น้องเอ้ย แล้วทีมงานเราเมื่อกี้นี่ แม่บ้านเอานี่บ่
ซื้ออันนี้
จะซื้ออะไรนี่
อยากชิมดูไม่เคยกิน
อะไรนี่
อะไรไม่รู้ ยังไม่รู้เลยรู้แต่ว่า
เบคอน มันเขาเรียกว่าอะไรนี่ ขนมจีบบ่ เกี๊ยว
เกี๊ยวเกี๊ยวห่อหมู
อ๋อ เกี๊ยว
ไส้กรอกเบคอนกุ้ง
โอ้ มันคือเกี๊ยว ปกติ ปกติเกี๊ยว
เกี๊ยวต้ม
เกี๊ยวมันไม่ใช่หน้าตาแบบนี้ มันจะ เหมือนเกี๊ยวเรากิน
เกี๊ยวทอด
เออ แบบนั้น อันนี้
ลองลองดู
อันนี้มาเป็นท่อนเลยทุกท่าน น่าจะ
อิ่มเต็มคำ
น่าจะเป็นเกี๊ยวรุ่นใหม่แล้วมั้งนี่ เออ
นี่ค่ะ
โอ้ ฟ้าหลังฝนนะพี่น้องเอ้ย ขายดีบัดนี้ ว่าหันคือสิพากันหนีฝนคักเนาะ ผู้บางคนกับเมื่อแล้วก็มีแล้วพุ่นนะ <laughs> เสื้อผ้าเรียบร้อยเลยเสื้อผ้าดิขายว่าไรเลยพี่น้องเอ้ย แต่ก่อนเราเคยขายของนะทุกท่านเราก็เลยรู้นะ ขายเสื้อผ้านี่ ไม่ได้เลยเดี๋ยวเวลาฝนตกแบบนี้นี่ เขาบอกค่อยซื้อพี่น้องเอ้ยถ้าแนวกินพอได้อยู่ อันนี้ซื้อเกี๊ยวนะ อ่ะผมก็ยังไม่ได้อะไรกินนะแต่เลาะ เลาะดูเรื่อยๆก่อน
ใส่กระเทียมไหม
ก็คนเยอะดีนะ
ใส่กระเทียมไหมของเรา
แล้วแต่อยากกินก็ใส่ อ๋อแล้วแต่เจ้าแล้วเจ้าซื้อเจ้ากินแล้วคอยไม่ได้ซื้อคอยก็ไม่ได้กิน อ่ะเกี๊ยวทั้งท่าน โอ้เกี๊ยวคนซื้อเยอะดีเนาะแสดงว่าอร่อยนะนี่
อร่อยแล้วเขาขายดี เขาขายบะหมี่เขาก็เปลี่ยนเป็นอันนี้
อืม
เขาขายบะหมี่ตอนนั้น อืมเนาะ ค่ะแล้วก็เปลี่ยนเขาก็ต้องเปลี่ยน
เออขาย มาขายเกี๊ยว ชิ้นละสิบบาท
เกี๊ยว
อ๋อมัน
ไม่มาด้วยมาแต่เกี๊ยว
อ๋อมีเกี๊ยวปกติมันคือมีมีเกี๊ยวแต่มีหายเหลือแต่เกี๊ยว อ๋อ
เออนั่นคือ
เออ
ของหนูของหนูก็ใส่กระเทียมนะ
เครื่องทำบะหมี่เสียครับ
โอ้ เป็นตาไฟดูเถอะเนาะบัดนี้
บอกชื่อเลยนะเราค่ะ
พี่น้องเอ้ย ที่มีไฟหัวไฟหยังอยู่บ่เนาะบัดนี้ โอ้คนเยอะเลยท่านกำลังแบบคนกำลังมาฟ้าลังฝน ว่านฝนตกบ่ท่านได้ออกมา ฝนเศร้าตกแล้วโอ้พากันออกมาจากบ้านบัดนี้ เออ เทียบเลยคนบัดนี้ เออแม่ผมไม่รู้ได้อะไร แม่ยังไม่ได้อะไรเลยเดินตัวเปล่าอยู่
มีเจ้าโจ้เอามาวาง
เออ ซื้ออะไรล่ะ ไปเดี๋ยวหาซื้อของกินต่อนะทุกท่าน เราก็มาหาของกินอยู่เรื่อยๆนะทุกท่าน นี่จะเป็นของอัน เอ่อโอท็อปนะทุกท่าน ของในในหมู่บ้านนะพี่น้องเอ้ยนี่ โอ้แนวกินหลายมีหันแมงกีซ้อน ดอกกระเจียวก็มาแล้ว โอ้ กำเท่าไรเนาะดอกกระเจียวนะ กำละสิบห้าโอ้ ฮะ
เดยเกียเทียยิงเหรอ
มา
นะ
โอ้นี่บ่โอ้แจ๋วเลยนี่ ขาเท่าไดนี่
ปัดละปัดเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบ
ขาละเจ็ดสิบ
ขาละเจ็ดสิบ อืม อันหกสิบได้บ่ บ่ได้ หกสิบห้าเด้ <laughs> เอาเจ็ดสิบใส่ถุงอันไหน
สารใหญ่เด้
สงสารยายแน่ว่าสัน โอ้นางเก่าพ่อแห้งว่าจะเป็นอันนี้เนาะ เดี๋ยวเบิ่งกันได้อันใดอันใดหลายก็กันนี่ยาย
เราะฮะ
นี่บ่
เราะเลยทีเดียว
อันนี้บ่
เบิ่งก่อน
เบิ่งก่อนเด้อ ตัวใดคักวะ เนื้อหลาย
ตัวไหนฮะ
เอาตัวใดบ่นี่ เจ็ดสิบ ใบพันได้อยู่บ่ยาย
อืมเป็นไง
โอ้ยยายอายุเท่าไหร่แล้วนี่
เราเฮ็ด YouTube เราก็เลย
เจ็ดสิบสาม โอ
เซลเจ้าเล่นนั่นน่ะย่าให้เขาเบิ่งเนาะ
้ เจ็ดสิบสามงวดหน้านี่ออกบ่
เออ
บ่ออกบ่
เดี๋ยวยายแล้วสิลง
เออ
ใส่เกลือแล้ว
เออเงินเราเป็นกระสอบ
โอ้เงินคือหลายแท้ยาย โอ้
มาขายของค่าหมาค่าผู้เนาะ
เออ เงินยายหลายอีหลีเนาะหลายก็ข่อยอีก โอ้ยยาย
จะใส่ถุงเนาะ
เจ็ดสิบสามเริ่มสั้นแล้วเนาะยายก็ได้เนาะ เอาครับผม เอาขอบคุณหลายๆเออ
ไปลงยูทูบเที่ยวหมากเก่ง
เออ ปลูกอยู่ไหนปลูกอยู่เอออันนี้แห้งหลายอยู่เพื่อนปลูกนะ ฮะอันนี้ปลูกปลูกสุยางบ่ได้มีแต่แม่อันนี้แล้ว
อันนี้ก็คือบ่ปลูกเอา
เออ
อ้าวปลูกจังไดล่ะ
เมื่อเช้านี่ไปหาดอกกระเจียวได้เป็นตะกร้า
ใช้หรอกคือบ่เอามากินแดง
เอามาขายใครอยู่หรอเอามากินนี่นะ
เอามาให้
ซื้ออยู่บ่เสียมาขายให้นี่
โอ้ยมันขาดผู้เฒ่า
เออ เอาขอบคุณยายเอ้ย เอาเจอกันอีกแล้ว
คนสวยได้อะไร
เพียบเลย
เยอะแยะ
ไปแล้ว กลับ
ไปตามมาเทียน
โอ้ ดูฝนตกมาจะน้องเอ้ย นี่ พ่อปานอยู่ในหนองน้ำ โอ้ แสดงว่าตกหนักเลยน้ำท่วมเลยพี่น้องเอ้ย
ปันไดดอกค่ะว่าได้ร้อยนำขาย
โอ้คือจะเบาเรือมากเลยรอบหนานี่เนาะ เอาเรือมันนั่งขายของเหรอ ปาดเบิ่งน้ำองลงอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ ปาโต นี่ มันของสิลอยหนีเบิดแล้วนะ เออ แสดงว่าว่าหันฝนตกห้ำคัก พี่น้องเอ้ย เออ เมื่อกี้เพื่อนว่าอะไรได้อะไรกินกินตีนบอก <laughs> ซื้อ
เจ้าเลย
ซื้อตีน แล้วเราจะกินอะไรเย็นนี่
ไม่รู้เจ้าแล้วอันนี้เขาไปทำอะไรกินเนี่ยเขายัง
ไปเดินเดินกลับทางนี้ทั้งนั้น หาอะไรกินก่อน นี่เขาถามว่าได้อะไรกินเหรอกินตีนวะ ซื้อตีนวัวมา
จักมาคุณจักมา
เอานี้เนาะ ลูกเคย เนี่ยฝนตกนะท่านไป ไม่รู้ดิ อาจจะไปรอในรถแล้วก็มั้ง
ด้านหลังมันนี่ล่ะ
นะ
มันก็ท่วมเลยกับเจ้า
กูมาแต่รถจะนอนอ่ะเออ
ถ้าอย่างนั้นไปรออยู่รถนั่นแหละ
มันก็จะท่วมจะเอ็น
แล้วลองกูจะยาไปจนคน
เราก็มาด้วยกันนะท่านพอดีว่าพาแม่ไปทำธุระมาก็เลยเลยมาตลาดนัดเลย นะยังไงก็ฝากไว้ตรงนี้ทุกท่านสวัสดีครับ